ต้องบอกว่าเรื่องของคดีฮั้วสวเนี่ยมันมีมากกว่าความขัดแย้งแล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องเรียกว่าสงครามเลยเหรอ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
เป็นสงครามที่ป้อมปราการของวุฒิสภา200 คน
ครับ
กำลังถูกตีแตกครับ
อืม
แต่ผลไม่รู้ยังไงฮะแต่ว่าสวชุดนี้มีมลทินแน่นอน
ใช่
มีมลทินแน่นอน
ตอนนี้คนไม่เชื่อถือ
ฮะ
สว
อะไร
เพราะว่าข่าวมันออกตลอดเนี่ยว่าจะถูกเรียกว่าจะมีการหัวมีการฟอกเงินและสวก็ตอบโต้องค์กรที่ตรวจสอบตัวเองและ
ใช่
เฮ้ย
ใครคนดูเชื่อสวไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
คนเห็นภาพคนการเลือกสวที่ 40,000 คนที่สมัครมาเลือก
อ่า
ครับ
แล้วเลือกกันแล้วปรากฏว่าการเลือกเนี่ยมีการเลือกเป็นล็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 อก
อ่า
ใช่ไหม
ตามโพยที่ให้กันไว้
อ่า
ต้องบอกว่าคดีว่าสวเนี่ยตอนนี้มีออกหมายเรียกไปแล้ว
อืม
3ล็อตนะฮะ
อ่ะ
ล็อตแรกอะเมื่อ9 พ.ค
55 คนล็อตนี้
55 คนชี้แจงไปแล้วครบแล้ว
ทยอย
ทยอยไป
อ่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
อ่า
ครบ
ล็อตที่2เนี่ยเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองใกล้ชิดมาก
อ่า อ่าเพิ่งออกมา
10 คน
อืม
เมื่อออกไป19 พ.
อ่า
ค
และก็
และ
ตอนนี้10 คน10
ล่าสุด
คน
อืม
กำลังตาตื่นแตกตื่นกันหมดครับ
อ่า แต่ล่าสุดอีก
ล่าสุดสดสดร้อนๆครับ
อ่า
ล็อตที่3
เมื่อวันที่เท่าไหร่พี่วี
วันที่20วันที่20
อ่า
20 พฤษภาคมเราบอกแล้วว่า19
อ่า
20เนี่ยออกแล้วออกจริงๆคราวนี้
อืม ครับ
ออกจริงๆแต่ออกเลขไม่ตรงฮะตอนแรกคิดว่าล็อตที่3คือล็อตสุดท้าย
อืม
ประมาณ90 เอาก็จริงมีคนดึงฮะ
นะ
มีคนดึง
จาก90ล็อตที่3ออกประมาณ
ใครดึง
80ใครไม่รู้ใคร
วันก่อนพี่วีบอกว่าอะไรนะท่อตัน
ท่อตันเลยก็นี่มันดึงเลย
แล้วท่อมันตันจริงๆมันเปิดเฉพาะส่วนครับ
มันมีคนไปล้วงท่อ
ล้วงท่อ
จากเดิม
ล้วงหยิบออกมาก่อน
ล้วงออกมา
10ประมาณ10คน
อ่า
จาก90เนี่ยมีคนล้วงท่อมา
ใช่
ดึงออกมา10คน อาจจะอ้างว่ายังเส้นทางเงินหลักฐานไม่ชัดเจนทำให้ล็อต3เนี่ยออกประมาณ80 เท่ากับว่า
อ่า
คดีว่าสวยังได้ลุ้นล็อต4ฮะ
มาดูนี่นะ
ได้ลุ้นล็อต4
ล็อต3เนี่ยในหนังสือที่แจ้งข้อกล่าวหาของกกต.7 อรหันต์ที่
อ่า
กับ DSI ที่ไปสอบคณะกรรมการ สืบสวนและไต่สวนส่วนกลางคณะที่ 26 เนี่ย
อ่า
นี่
หนังสือที่ส่งไปรอบนี้ เบากว่าเดิม
บอกว่าเดิมไหม
เบากว่าเดิมแต่ทั้งหมดเข้าไปสู่โหมดเรื่องเดียวคือเพิกถอนสิทธิ์ให้มาชี้แจงข้อกล่าวหาและนำไปสู่การเพิกถอนสิทธิ์
ให้มารับทราบ อ่า ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
พี่วีไม่เชื่อผมนะไปดูหนังสือนี้เทียบกับรอบหนึ่ง
คำอาจ จะเบาแต่สาระเหมือนกัน
สาระเหมือนกัน
สาระเหมือนกันไอ้นี่
อ่า
นี่
คือ 55ล็อต1ฮะ
ล็อตแรก
อ่า
ล็อตแรกตัวตึงหมด 55
อืม
ล็อตสองล่ะ
ล็อต 2เซอร์ไพรส์
เจอไปไหม
10 คนเนี้ยเซอร์ไพรส์ ล้วนแล้วแต่เกี่ยวพันกับเรื่องกระบวนการจัดการ
ล้วนแล้วแก่เกี่ยวพันกับพรรคสีน้ำเงิน
คนบางคน
อืม
มีการโอนเงินสด
อ่ะ
คนบางคน
อืม
ไม่โอนเงินสดครับ
ครับ
อันนี้
เป็นการโอนเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์
ที่บอกว่าเกี่ยวพันพรรคสีน้ำเงินนะจะดูนายกอบจเนี่ย
นครศรี
นายกน้ำ
นครศรีธรรมราช
นายกน้ำ
อันเนี้ย พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนประกาศชัดเจน
อันนี้ชัดเจนชัดเจน ครูแก้วครูแก้ว
ครูแก้วนี่โอ้โหสมาชิกพรรคและเป็นแกนนำเลย
โอ้ใครไปไหนก็รู้ว่าภูมิใจไทย
อดีตสสเป็นรอง
คุณนภินทรรัฐมนตรีนภินทร
นี่ ผู้นำชุมชนเป็นหัวคะแนนเลยนะ
รัฐมนตรีนภินทร
ตอนนี้รัฐมนตรีนฤพรเป็นรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทย
ใช่ เฮียเกียรติ
เฮียเกียรติชัดเจนพัทลุงไอสตูล
สมเจตลิมประพันธ์
ก็ชัดหมอกชัด
ไอ้นี่ชัดเจนเลยที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทย
อืม
นะใครอีกวงศกรชนะกิจไอ้นี่ผู้สมัครเขต2ที่ภูเก็ตพรรคภูมิใจไทย
อ่า อืม อืม
ครับ
มันเกี่ยวพันและตอนนี้ตาตื่นแตกตื่นกันหมดครับสวเลยกลายเป็นสงครามที่ไม่มีใครยอมใคร
ใช่
ที่น่าสนใจตอนนี้ล็อต3ออกมาแล้วเขาบอกไอ้ล็อต4ประมาณ10เนี่ยไอ้ลูกทั้งหลายเนี่ยลูก
ไม่ยอม
โอ้โห
เทพลูกอะไรเนี่ยจะออกไม่ออกเนี่ยนั่นน่ะล็อต4แหละ
รอ สวที่ถูกร้อง
ครับ
ว่าเกี่ยวพันและถูกหมายเรียกจากกกต.เดินหน้าสู้ไม่ถอย
สู้ก็ไปร้องปปช.
ใช่
ให้พิจารณาคุณสมบัติของ
ของ
รัฐมนตรียุติธรรมและก็ อธิบดี DSI
DSI แล้วร้องขออีกตัวหนึ่ง
อันนี้น่าเกลียดหน่อย ที่ผมบอกน่าเกลียดร้องขอให้
ว่า ทำไมอ่ะ
ทางอธิบดี DSI หยุดปฏิบัติหน้าที่
คนเดียวไม่พอนะร้องขอให้คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคณะที่ 26
อ๋อ
ครับ
หยุดปฏิบัติหน้าที่
เจ็ดอรหันต์
คืออันนี้ที่ผมบอกน่าเกลียดเพราะอะไรรู้ไหมแปลว่า เขาเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในการตรวจสอบในการอะไรคุณบอกว่ามาสอบฉันให้หยุดทำงาน แต่แทนที่คุณจะบอกว่าเวลาเขาต่อสู้กันนะเวลาพี่โอเขาต่อสู้บอกว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับตัวเองและอคติเนี่ยเขาร้องไม่ให้ทำหน้าที่เรื่องเดียว
ครับ
ถูก
แต่ไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในงาน
นอกเหนือจากร้องปปช.
ครับ
แล้ว สวในกลุ่มนี้แหละเหมือนเดิม
อืม
ไปร้องต่อกกต.
ที่นำโดยคุณฉัตรวัฒน์เลยนะ
อ่า
ฉัตรวัฒน์และคณะไปร้องกับกกต.
ครับ
ครับ
ร้องให้คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน
อนุที่ตั้งเนี่ยนะ
หยุด ปฏิบัติหน้าที่
7 คนเนี่ย
ข้อกล่าวหามี3ข้อกล่าวหาแล้วก็มี3ข้อเรียกร้องครับการละเมิดระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการรักษาความลับทางราชการอันนี้ก็เพราะไปแปะ
นี่หนึ่ง
ไปแปะ
เขาบอกล็อต3ไม่แปะเลยนะส่งแล้วนี่เลย
ส่งเลยส่งถึงบ้านเลยครับ
สองวิธีปิดหนังสือเชิญไม่รักษาความลับนี่ยังไงที่บอกการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เป็นกลางและเลือกปฏิบัตินี่3 ข้อ
จึงเรียกร้องให้คณะกรรมการกกต.7 อรหันต์เนี่ย
ทำอะไรบ้าง
ลงมติให้คณะกรรมการชุดนี้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการสอบสวนเพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติมกับสว
ครับ
อันนั้นหนึ่งข้อ
อันนี้
หนึ่ง
ให้กกต.7 คนสั่ง
สั่งสองให้มีการเพิกถอนกระบวนการใดๆที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสืบสวนชุดนี้ ที่ดำเนินการมาแล้วยุติไปเลย
เอาเลยที่ดำเนินการไปแล้วเนอะ
ยุติเลย
แต่ล็อตหนึ่งล็อตสอง
ใช่
โอ้โหขนาดนั้นเลย
แต่ถ้ากกต.7 คนบ้าจี้สั่งหยุดเนี่ยมีปัญหานะ
เดี๋ยวผมมีความลับให้ นี่เรียกร้องให้ผู้ถูกกล่าวหาทุกคนได้มีโอกาสตรวจสอบข้อกล่าวหาทั้งหมด
อ๋อ
และเอกสาร
ขอดูหลักฐานขอดูหลักฐาน
ใช่ พอร้องอย่างนี้นะ7 อรหันต์ประชุมกัน เขาบอกกันว่าในนั้นกกต.5 คน บอกว่าเราต้องรักษาชื่อเสียงของกกต.
อันนี้บอร์ดชุดใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่และต้องปกป้องคณะกรรมการสืบสวนไต่สวน
ถูกคนทำงาน
ด้วยการสื่อความกับสังคมว่าเขาทำงานเยี่ยงมืออาชีพ สุดท้ายพอลงมติอีก2 คนไม่ยอม
อ๋อเหรอ
ลงมติว่ายังไงรู้ไหม
ลงว่า
ให้คุณชนินเป็นสามารถที่จะตอบโต้ข้อกล่าวหาด้วยตัวเองได้
เอาทำไมไม่ปกป้องอ่ะ
<laughs> คุณดูดิ
ไอ้นั้นเหมือนก็เราส่งขุนพลเหล่านี้ไปสู้รบอ่ะ
ใช่
7 คนนะ7 คนนะ ที่คุณชนินเป็นประธานใช่ไหม
ใช่
เราต้องปกป้องเขาไหม
ตอนนี้มีมติไอ้คุณชนินตอบโต้ได้
เจ้านายที่ดีอ่ะ โอ้
แต่การสื่อความองค์กรต้องปกป้องคนตัวเอง
เขาจี้ไปที่กกต.
ถูกลมมันแรงตอนนี้ลมสวมันแรงแรง
ไม่ใช่ไม่ แสดงว่าในบอร์ดไอ้คณะกรรมการชุดใหญ่กกต.ก็แตกกันมากเลย
แตกดังโพละเลย
ก็ที่ผมบอกว่าถ้ากกต.ไปลงมาตามมติข้อเรียกร้องของสวนะให้หยุดแบบนี้บ้าจี้อย่างนั้นเนี่ย โดนนะ
โดนไหม
โดน157แน่ๆเนื่องจากว่ามันหน้าที่ของกกต.ทั้ง7เนี่ยหลังจากเขาสรุปอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ได้
โดนยื่นนะ
ก็ได้
นอกจากสวสายสีน้ำเงินที่นำโดยคุณจักรวัฒน์เนี่ยไปจี้กกต.ให้ทั้ง7อรหันต์หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยแล้วก็รวมถึงอธิบดี DSI เนี่ยฝั่งสวสำรองก็ไม่ยอมฮะ ไปกกต.เหมือนกัน
ไปกกต.บอกให้
ไปกกต.
เลขาธิการกกต.หยุดปฏิบัติหน้าที่
ทำไมตอนนี้เลขาแสวงทำไมเงียบๆไม่ค่อย โดนอะไรกันบ้าง
พี่แจ้
พี่แจ้มีอะไรบ้างตอนนี้
ผมว่าพี่แจ้จะเหนื่อยพี่แจ้กำลังจะถูกลอยแพนะ
เหรอ
ระวังให้ดีเขาถีบลงแพลอกไปตามสายน้ำเลยนะ
เพราะว่า ไอ้ความลับที่พี่โอบอกเนี่ยกกต.ทั้ง7คนก็คุยเรื่องเลขานี่แหละ
อ๋อเหรอ
คุยมาก่อนนี้แล้ว
โอ้นี่ เก็บตอนนี้หยุดเลขาแสวงเงียบเป็นพิเศษนะ
อ้าวเลขาคือหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการ การเลือกตั้ง
ก็
นี่ผมไม่ได้คิดเองนะมีคนถามมาให้เลขาแสวงไปไหนปกติเลขาแสวง
ใช่เพราะตอนนี้เนี่ยเพราะตอนนี้เอางี้เพราะตอนนี้เขาปล่อยให้เป็นหน้าที่7คนนี้
ทำงานอยู่แต่เก็บตัว ใช่
ไปสืบแสวงอะไรต่างๆและเมื่อ7 คนนี้
ต้องสืบแสวงเหรอ
<laughs> สืบแสวงด้วยและเมื่อ7คนนี้ เขาสรุป อะไรต่างๆเสร็จแล้วเขาจะต้องผ่านเลขากกตก่อน
ใช
เอามาเลยค่ะแสวงเนี่ย
่
ทีนี้ถ้าเลขากกตออกมา action ก่อนเนี่ย
อ๋อไม่ได้
ข้อกล่าวหาที่หลายคนไปร้องว่าเลขากกตเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ย
แทรกแซง โดน
มันจะใช่ไง
ใช
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เลขาแสวงเงียบๆไปเนี่ยถูกต้องแล้วนะ
่
ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วนี่ถูกต้องนะ
นี่ เห็นไหมสงครามสวเนี่ยรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นและไม่รุนแรงเฉพาะในส่วนสวที่ถูกกล่าวหานะมันรุนแรงมาที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
โอ้ต้องบอกว่าสวเนี่ย200ตอนนี้คือ199เหลืออีกหนึ่งท่านรอแบบไอ้ถวายสัตย์
รอขึ้นบัญชี
ก็คิดว่า200แล้วกัน
ครับ
แต่ในส่วนของสวส่วนเสียงข้างน้อยเนี่ย
ครับ
ก็เรียกร้องเหมือนกันเพราะระยะใกล้วันที่30อย่างที่บอกอ่ะมันมีตั้งองค์กรอิสระเนี่ยก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมเหมาะสมไหม
ให้หยุด
ที่จะตั้งตรงนี้ในจังหวะที่ 138ติดบ่วง
คือคนที่มีข้อถูกข้อกล่าวหามีมลทินเนี่ย
มีมลทินอยู่เนี่ย
ไปตั้งคนอื่น
เท่าไหร่กี่คน
ก็55
55บวกลด3อีก90กว่ารวมไปแล้วเป็น
ร้อยก็ร้อยตัวเลขนี้แหละ 140
100ตัวแรก140 150นะ
55 10แต่ว่ามันมีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วย
มัน ใน 90เนี่ยมันไม่ได้สวทั้งหมดมีคนอื่นด้วย
พี่ช้างเอาใหม่นะ
ครับ
เมื่อกี้เราบอกว่าสวใช่ไหม
ครับ
สวนำโดยคุณฉัตรวัฒน์นำโดยคุณวรอลงกรณ์วรกี
เดี๋ยวคนองค์กรที่
อลงก
อลงกตวรกี
ฎเนี่ยไม่ได้นำตาม
ตาม
ไม่แกพูดได้หลายภาษา
ตอนนี้ผมยังงงเลยว่าสวอลงกฎเนี่ยเป็นสวที่มาจากผู้แทนของประเทศไทยหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็แกเหมือนต่างด้าวอ่ะแกพูดหลายภาษาเหลือเกิน
เป็นพระหูสูตรด้านภาษา
เปล่าแต่เวลาเนี่ยนะคุณ
เอางี้
represent เวลานักข่าวถามภาษาไทยคุณตอบภาษาอังกฤษคุณตอบภาษาอะไรจีนบ้างอ่ะ
จีนฝรั่งเศส
จีนฝรั่งเศส คุณเก่งไปเป็นโอ้โหนั่นเลยนะแต่ว่าเขาคุณเนี่ยควรจะสื่อสารกับคนไทย
<laughs> ทำไมอ่ะ
นี่ถ้าสวชุดนี้ไปเรียกร้อง ให้กกต.ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
กกต.
นะ
อนุชุดที่บกนะ
เรียกร้องต่อปปช.ให้สั่งการให้คุณยุทธนาแพรดำหยุดปฏิบัติหน้าที่
หยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วพวกคุณจะเอาสิทธิ์อะไรมาปฏิบัติหน้าที่ในการเลือกกรรมการอิสระล่ะ
นั่นแหละเอ้ยอันนี้ประเด็นดี เพราะว่าคุณ ก็ถูกกล่าวหาว่ามีมลทิน
ถูก
ไอ้คนที่ทำงานกล่าวหาคุณคุณบอกหยุดไปหน้าที่
หยุดปฏิบัติเพราะมีมลทิน
เพราะมีมลทินเพราะคุณร้องว่าเขา
ขัดแย้งทางผลประโยชน์
แต่เขาเนี่ยมีหลักฐานนะมีหลักฐานซึ่งยังไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะแต่มีหลักฐานมีมลทินยิ่งกว่าไหม
ก็นี่ที่สวนันทนาบอกว่า
ถูก
ครับ
เมื่อมีมลทินเหล่านี้ให้มันแบบสภามันสง่างามเนี่ย
ครับ
หยุดก่อนได้ไหมไม่ใช่ว่าถอดเว้นอำนาจหน้าที่นี้นะหยุดก่อน
หยุด แล้ว ปัญหาก็คือประธานถูกร้องด้วยอ่ะเขาจะหยุดไหม
ประธาน
ประธานอยู่ประธานซึ่งเป็นคนรับคำร้องเนี่ยไปยื่นร้องเป็นคนยื่นร้องต่อปปช.ให้คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนหยุดปฏิบัติหน้าที่ให้อธิบดีกรม
รองประธาน
DSI หยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วหมอเปรมว่าไง
หมอเปรมเหมือนกันบอกให้หยุดก่อน
หมอเปรมบอกว่าคุณอย่าทำแบบนี้นะคุณอย่าลักไก่นะ
อ่า
ลักไก่เนี่ยสอดไส้ไปโหวตในเลือกศาลรัฐธรรมนูญ 3 คนนะไอ้เลือกกรรมการปปช3
อ่า
คนน่ะ
สามคนนะ
มันไม่ได้นะ
อ่า
ถ้าคนที่คุณอยากได้เนี่ยก็จะจำเพาะเจาะจงจะเอาอะไรไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นบุคคลที่แม้จะดีเด่นแต่สังคมบอกว่า
อ่า
ได้แล้วแต่คุณไม่รับคุณก็ปิดอ่ะ
นี่ไง
อืม
ทำแบบนี้ไม่ได้
อย่างที่บอก นี่ไงอย่างที่บอกเนี่ย
เขาดักคอเรื่องนี้
นี่แหละ
เห็นชอบปปช3 คน
อืม
ใน3 คนเนี่ยนี่มี1 คนอ่ะอย่างน้อยเอางี้มี2 คนอย่างน้อย
อ่ะ
เข้าซุ้มน้ำเงิน
อ่ะ
สองคนเหรอ
อย่างน้อยเขาว่า
<laughs> อย่างน้อยเลยเหรอ
อย่างน้อย
โอ้
ก็แสดงว่าอาจจะเข้าทั้งสามก็ได้ใช่ไหม
<laughs>
อ่ะตอนนี้ต้องที่เขาจับตากันนะองค์กรอิสระที่ว่าเนี่ย
นี่อ่ะ
อ๋อนี่นะ
อันนี้ปปชที่พี่โอบอกเนี่ยนะ
สามคนนะ
3 คน
3 คน
นี่ไอ้นี้เรื่องกก
นี่ อันนี้1 คนเป็นกกต
ต.
กกต.
อันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
2 คนเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่ง
อัยการสูงสุดั
ย งอันนี้ต้องไปสอบประวัติก่อน
ตรวจสอบประวัติ
อันนี้เฉพาะอันเนี้ย
อ๋อเนี่ย
จะโหวตกันเนี่ยคือปปชก่อน
ใช่เนี่ยสามคนนี้แหละ
อ่ะ
เห็นชอบเห็นชอบเนี่ย
นี่มันเหมือนกันความหมายเหมือนกันพี่ช้างจำอาจารย์สิริพันธ์นกสวนได้ไหม
นกสวน
ตกเลยนะ
คัดเลือกไปแล้วไปตรวจสอบคุณสมบัติแล้วโหวตตก
ผ่านแล้วนะ
โหวตตก
เพราะฉะนั้นอำนาจของสวมันเป็นอำนาจพี่วีใช้คำว่าเสาที่เท่าไหร่นะพี่วี
เสาโอ้เสาที่สี่
เสาที่ 4สำหรับองค์กรอิสระ
นั่นเลย
ที่ควบคุมนิติบัญญัติในรัฐพิลึกอ่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เรื่องของคดีหัวสวเนี่ยเส้นทางเนี่ยจะนำไปสู่การยุบพรรคหรือไม่มีสองคีย์แมนสำคัญที่ต้องการยื่นเพื่อให้นำไปสู่ตรงนั้น
และยื่นไปยื่นมาเนี่ย
สองคีย์แมน
กลายเป็นเรื่องหนูกับแมวด้วย เดี๋ยวมาดูว่าหนูกับแมวยังไงอ้าวตอนนี้คุณกุสุมาวตี
อ๋อ คุณแมว
คุณแม
คุณแมว
วก่อนนะไปยื่นเรื่องของการบอกว่าให้กกต.เนี่ย ทำอะไร
ยุบพรรคภูมิใจไทย
ยุบพรรคภูมิใจไทย
เหตุเพราะหัวสวมีเส้นเงินโยงไปเกี่ยวพันกับกลุ่ม บุคลากรในพรรค
โอ้โหและเกี่ยวพันกับ กรรมการบริหารพรรคผมไม่เอ่ยชื่อตำแหน่งแต่กรรมการบริหารพรรค
นี่ บอกว่า นายชอ
ชอบ
ลูกนายนอมีเส้นเงินโยงถึง นายอเมื่อผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเรียกสวมาทั้งหมด
ไปที่โรงแร
ไปเจอที่โรงแรม
มแถวรางน้ำด้วย
แล้วให้เขียนใบลาออก
เปลี่ยนเลยออก
ถือไว้ก่อนไง
เขา นี่
ถ้ากระด้างกระเดื่องยื่นไปนี้เลยยื่นเลย
ยื่นเลย
ผมได้ยินว่ามีการยื่นรูปไปด้วย
ส่งเลย
รูปคืออ๋อ
รูปวันนั้นเลยขึ้นรถอ่ะ
เหรอ มีหลักฐานนั้นเหรอ
มีขนาดนั้น
โอ้โห
เธอแมวบอกว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ย
แล้วก็ตลกมากก็คือว่าแทนที่สวบรรดาสวเนี่ย
ควรจะสำนึกเลย
กับคุณอะไรภูมิใจไทยเนี่ยนะจะปฏิเสธว่าไม่มีการเจอกันก็เป็นเรื่องปกติที่ไปกินข้าวกันที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำมันประหลาดไหม
ใช่ อนุทินชี้แจงเรื่องนี้ครับอย่างเข้มแข็งที่สุดและผมไม่เคยเห็นอากัปกิริยาที่
โอ้เดือด เดือด เดือดมากนะ
แสดงถึงบทบาทความโกรธเลยคุณอนุทินโกรธ
อันนี้โกรธจนตัวสั่นเลยใช่ไหม
นี่โกรธนะโกรธนะ
เลย โกรธมาก
โกรธนะ
คุณอนุทินส่งสัญญาณชัดครับอย่ามายัดเยียด
เออ
ผมต้องออกห่างไม่ยุ่งเกี่ยวตั้งแต่ปีมาโวแล้ว
เออ
ใครถ้าหากมีการพาดพิงพรรคและสมาชิกพรรค
ฟ้อง
ฟ้องร้อง
รู้สึกว่าเขาดำเนินการอยู่นะ
ในความผิดฐานหมิ่นประมาท
พอคุณอนุทินพูดจบโฆษกพรรคแถลงเลยไง
ยังฟ้องเลย
ว่าจะฟ้องถอดเทปแล้วจะฟ้อง
โอ้โหนี่
คุณอนุทินมีหลักฐานเชิงประจักษ์อยู่เรื่องหนึ่งพรรคได้มีมติโดยการออกหนังสือเป็นข้อบังคับพรรค
เอออ๋อตอนนั้น
ประกาศห้ามสมาชิกพรรคยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสวเลย
เมษา67
แต่คำประกาศมันไม่ใช่พฤติกรรมไง
คำประกาศนั้นไม่ใช่พฤติกรรมนี่คุณณัฐพรโตประยูรก็ยื่นกกต.ให้ยุบพรรคภูมิใจ
แปลว่าตอนนี้มีสองคน
ครับ
คือคุณแมวกับคุณณัฐพร คุณกุสุมาวตีที่ยื่นให้ยุบภูมิใจไทย
เป็นคีย์แมนสำคัญ
นี่ไงบอกว่าเรื่องสววุฒิสภาอันทรงเกียรติสภาสูงอ่ะ มันเปิดศึกปะชะดะไม่รู้ใครต่อใครแล้ว
เพราะ จะเรียกว่าเป็นความขัดแย้งก็จะน้อยไป เรียกเป็นสงครามเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะเรื่องของสวนั้นเป็นการกำหนดกติกากำหนดบุคคลที่มีส่วนสำคัญในการชี้ชะตาการเมืองเนี่ยเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นดูเส้นทางนี้ให้ยาวไกลเลยฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องคดีสวเนี่ยจะผ่าทางตันกันยังไง
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ